อีกหนึ่งข่าวสารคุณผู้ชมค่ะเราได้ประชาสัมพันธ์กันไปนะคะเกี่ยวกับคนที่ใช้บริการในเรื่องของท่าอากาศยานต่างๆโดยสารโดยเครื่องบินนะคะตอนนี้ค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะวันแรกนะคะสำหรับใบตม.6
อืม อา
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะว่าเขาเริ่ม kick off กันแล้วตั้งแต่ 1 พฤษภาคมนะคะสำหรับใบตม.6 ในการเข้าประเทศเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรค่ะทางด้านของปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็ได้เปิดเผยข้อมูลการลงทะเบียนตม.6 ออนไลน์นะคะซึ่งเป็นวันแรกค่ะนับว่าประสบความสำเร็จและก็น่าพึงพอใจนะคะเพราะว่ามียอดการลงทะเบียนถึง90%โอ้โหเกือบเต็ม 100% เลยนะซึ่งรัฐบาลค่ะก็จะมีการพัฒนากลไกนี้นะคะเพื่อต่อยอดกับระบบอื่นๆที่เป็นประโยชน์สำหรับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นความปลอดภัยการแจ้งเหตุต่างๆนอกจากนี้ค่ะทางด้านของท่านปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะยังได้ชี้แจงถึงกรณีการเผยแพร่คลิปต่างๆที่กระทบกับการท่องเที่ยวโดยตรงก็ขอให้ประชาชนร่วมกันนะคะตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะแชร์ไปวงกว้างรวมถึงช่วยกันชี้แจงและไม่แชร์คลิปที่ส่งผลด้านลบสำหรับการท่องเที่ยวของประเทศไทยซึ่งเป็นเครื่องจักรสำคัญค่ะที่จะดูแลปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยตรงโดยการเผยแพร่คลิปที่ไม่มีการตรวจสอบบางคลิปนะคะก็มีการ
อืม
ลบและเอามาถ่ายใหม่ไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังและเอามาแชร์ต่อๆกันไปก็ส่งผลกระทบด้านจิตวิทยาของนักท่องเที่ยวโดยตรงนะคะก็ทำให้พวกเขาขาดความเชื่อมั่นไม่อยากมาเที่ยวเพราะฉะนั้นก็ต้องเสพข่าวนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่ได้รับมาจริงหรือเปล่าบางทีเนี่ยภาพบางภาพเราเข้าใจไปเองว่ามันเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะว่าพื้นที่ในโซนเอเชียมันมีพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ
อืม ครับ
นึกว่าเป็นประเทศไทยก็เผยแพร่กันไปต่างๆนานา